ตามข่าวกันต่อนะคะพลโทมนัสคงแป้นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้ามนุษย์ก็เข้ามอบตัวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วค่ะ พลโทมนัสคงแป้นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนาทวีในคดีค้ามนุษย์เดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยนายทหารพระธรรมนูญเพื่อเข้ามอบตัวต่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในชุดนายทหารเต็มยศและให้ปากคำเบื้องต้นพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าพลโทมนัสเดินทางเข้ามอบตัวด้วยความสมัครใจภายหลังการมอบตัวผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเก้าจะเดินทางมารับตัวไปสอบสวนต่อยืนยันทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายชัดเจนมีการแจ้งข้อหาให้ผู้ต้องหารับทราบมีการแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ต้องหารับทราบส่วนการยื่นประกันตัวก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่สามารถนำหลักฐานมาแสดงความบริสุทธิ์ใจได้ทั้งนี้พลโทมนัสคงแป้นเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้ติดต่อจะเข้ามอบตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ได้เลื่อนออกไปโดยเดินทางไปพบนายทหารชั้นผู้ใหญ่นายหนึ่งในค่ายทหารวชิราวุธกองทัพภาคที่สี่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนเข้ามอบตัววันนี้แทนสำหรับข้อหาตามหมายจับคือกระทำความผิดฐานสมคบและร่วมกันตั้งแต่สามคนขึ้นไปกระทำการอันเป็นการค้ามนุษย์ร่วมกันช่วยเหลือบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นและร่วมกันเรียกค่าไถ่